อ้าวน้องๆตกแล้วพี่ริต้าจะไปยังไงอะลูกตายแล้วนั้นเราเอาไงดีอะทุกคนพี่ริต้าตายเลือดตรงนี้มันเป็นบล็อกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอื้อเอื้อกันใหญ่เลยนะคะทุกคนแบบเนี้ยมันเป็นแบบมะลิงกิงกองมากๆเลยทุกคนใช้สปริงไปเถอะนะคะจริงๆเอาจริงพี่ริต้าเริ่มอยากใช้สปริงแล้วเพราะว่าแบบมันมะลิงกิงกองอะมันจะขึ้นไปยังไงไม่ให้ไม่ใช้สปริงอะทุกคนดู map ดิเนี่ยทุกคนดู map สิโอเค มะลิงกิงกองตอนนี้พี่ต้ามองอะไรไม่เห็นเลย FC ชอบกวนน่ะเดี๋ยวพี่ต้าจะดู FC เลยโอ๊ยโอ๊ยมองอะไรไม่เห็นเลยไอ้ แง ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะนี่มันเป็นสวยฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากๆเลยนะคะชื่อ map ว่า Heart Flower Tower นั่นเองค่ะก็คือ map หอคอยดอกไม้นั่นเองยังไม่มีใครเคยทำเลยนะคะตัวแบบพี่ริต้าค้นพบ map นี้ขึ้นมานะคะมันเป็น map ที่แบบสวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลยนะแล้วตอนนี้พี่ริต้าก็อยู่กับ FC แตกรังด้วยนะคะน่าจะประมาณ20 คนนะคะเพราะว่า map เนี้ยมันสามารถเข้าได้ประมาณ25 คนเนาะเหมือนจะมีบางส่วนเตรียมขึ้นไปแล้วด้วยนะโอเคเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่ริต้าเนี่ยจะตกบ่อยแค่ไหนแล้วแบบเนี้ยจะยากง่ายแค่ไหนนะคะโอเคไปกันเลย ไป นี่แบบนี้เขาก็มีสปริงให้ด้วยนะคะทุกคนพี่ริต้าก็เอาสปริงมาเพื่อนะคะแต่พี่ริต้าจะยังไม่ใช้ละกันอ่ะดูก่อนว่าแบบมันยากแค่ไหนเพราะว่ามันชนกันไม่ได้นะคะพี่ริต้าก็จะพยายามไม่ตกละกันพี่ริต้าจะตั้งใจเล่นนะคะอันนี้คือตั้งใจนะอันนี้คือจะตั้งใจแล้วทุกคนอุ้ยน้องตกกันเพียบเลยอันนี้คือตั้งใจเล่นนะคะคือถ้าแบบมันไม่กวนพี่ริต้าพี่ริต้าก็ไม่น่าตกนะคะอะไรกันครับเนี่ย โอ๊ยเกือบ พี่ต้าต้องมีสมาธินิดนึงนะคะอุ๊ยตกใจน้องไดโนเสาร์อึ๊บโอเคมาแล้ว ไปซ้ายไปขวาดีอ้าวขึ้นไปเหรอโอ้ยขึ้นไปได้ด้วย นี่ให้ไอด้าเป็นคนนำนะคะไอด้าเจ้าถิ่นนะคะเล่นมา8 รอบแล้วนะเฮ้ยไอด้าตกอ่ะไอด้าตกได้ไงอ่ะเฮ้ยทำไมทุกคนตกกันหมดเลย อ้าวน้องๆตกแล้วพี่ริต้าจะไปยังไงอ่ะลูกตายแล้วนั้นเราเอาไงดีอ่ะทุกคนตกกันหมดเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนน้องไม้ไปได้ตอนนี้เหมือนพี่ริต้าแบบมาผิดทางใดๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าขอดูก่อนพี่ริต้าตายเลือด อะไรกันครับเนี่ยโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้พี่ริต้าตกไปนะคะคือตอนแรกเราไปตรงนู้นกันใช่ไหมพี่ริต้าว่าเราจะต้องมาอีกทางหนึ่งคือทางนี้ค่ะทุกคนไม่งั้นเราไปไม่ได้ ลองดูนะคะ เพราะว่าเขามีหลายทางมาให้เลือกเลยนะ เราก็ต้องลองดูทางอื่นบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่ทางเมื่อกี้ เพราะว่าทางเมื่อกี้เราตกไปแล้วนะ นี่ไง จริงด้วยเห็นไหม มี FC นำไปตรงนี้มันเป็นบล็อกล่องหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปได้เลยอย่างนี้ แต่มันต้องใช้สปริงไงทางเมื่อกี้ โอเค งั้นเราจะไม่ใช้สปริงแล้ว เย่ไม่ใช้สปริง อ้าวตายเลย <laughs> จบเลยนะ ไม่ค่ะยังไม่ตาย ไปตรงนี้ได้เลย ตรงนี้มันเป็นบล็อกล่องหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอื้อเอื้อกันใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป สีแดงกันแล้วใช่ไหม เมื่อกี้สีเหลือง สีเหลืองคือดอกอะไร ดอกทานตะวันหรือเปล่า สีเหลือง ตอนนี้สีแดงดอกกุหลาบแล้วนี่ ไหนดอกกุหลาบนั่นไง ดอกกุหลาบอยู่ตรงกลางค่ะทุกคน อันนี้เป็นสีของดอกกุหลาบไปไงเอ่ย นำหน่อย นี่ professional ค่ะ professional ไอด้าเขาเป็นเจ้าถิ่นนะคะทุกคน นี่ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นไดโนเสาร์ซะด้วย ในดงทุ่งดอกกุหลาบเนี่ยนะ ไม่ได้เข้ากันเลย โอ้ทุกคน map มันค่อนข้างยากอ่ะ พี่ต้ากลัวตกจัง คือ map มันไกลด้วยทุกคน ถ้าเกิดตกขึ้นมานี่ก็คือน้ำตาไหลนะคะ น้ำตาเล็ดเลยนะ นี่ไงดอกกุหลาบ เราเจอดอกกุหลาบแล้ว อุ้ย อุ้ยทุกคน มันเล็กมากเลยอะเสียวตกอะนี่ อุ้ย มีเป็นดอกกุหลาบหัวใจอย่างนี้ด้วย อุ้ยกุหลาบจริงทุกคน เหมือนแบบอยู่ในงานแบบงานแต่งงานเลยนะ เหมือนอยู่ในงาน wedding เลยอะเราจะไม่ตกนะคะ เฮ้ย พี่ริต้าว่าไม่ตกก็ตายมีกันอยู่แค่นี้ แต่พี่ริต้าว่าเราต้องตกอีกครั้งหนึ่งแน่เลย อุ้ยน้องเทนนิสขึ้นไปถึงแล้ว น้องอะไรเนี่ย น้องขิงเหรอ พี่ริต้านะคะกำลังขึ้นไปอย่างตั้งใจนะคะ โดยการไม่ใช้สปริง เอ้ย ตกเลยอะอึ๊บ เอ้า ไม่เป็นไรค่ะ เรารักไก่ใช้สปริงขึ้นมา เย่นี่ไงแค่นี้เราก็ไม่ตกแล้ว เย่ทุกคนแบบเนี้ยมันเป็นแบบมาริงกิงกองมากๆเลย ทุกคนใช้สปริงไปเถอะนะคะ จริงๆ เอาจริงพี่ริต้าเริ่มอยากใช้สปริงแล้ว เพราะว่าแบบมันมาริงกิงกองอ่ะ มันจะขึ้นไปยังไงไม่ให้ไม่ใช้สปริงอ่ะ ทุกคนดู map นี่ เนี่ย ทุกคนดู map สิ โอเค มาริงกิงกอง โอเค ไปกันต่อค่ะ เมื่อกี้เราถึงไหนกันแล้วไม่รู้นะคะ แต่พี่ริต้าก็ warp มาตรงนี้แล้วนะ <laughs> อาจจะถึงตรงนี้แหละหรือเปล่า ไปไงเอ่ย ออกไปงี้ เจ้าถิ่นนะคะไอด้า น่าจะเข้ามาเล่นประมาณ8รอบแล้วไอด้า เอาจริงถ้าเกิดใช้ไอเนี่ยสปริงไปตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แต่นี่พี่ริต้าก็ยังไม่ใช้อยู่นะคะ พี่ริต้าจะคงความเป็น professional นะคะ โดยการใช้ฝีมือตัวเองนั่นเอง ยังมีหน้ามาพูดอีกใช้ฝีมือตัวเอง <laughs> เอ้ย เมื่อกี้เราก็เดินกันพี่ริต้าไม่เห็นว่ามันเป็นรูอะไปไงอะ ตรงเนี้ยบนหัวเนี่ยไปไง อึ๊บ อึ๊บ ไอ้ไต่กันลงอยู่ที่หน้าผา ไอ้ตาย ตกจนได้ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ไอ้ความวุ่นวายนี้ขึ้นไป ดีนะแบบนี้ชนกันไม่ได้ ไม่งั้นนรกแน่ๆ แบบยาวแน่ๆค่ะคลิปนี้ อู้ อู้มันยาวอ่ะทุกคนพี่ต้าใช้สปริงไหมจะได้จบๆถ้าสปริงนี่พี่ต้ารักไก่ในรักไก่ในรักไก่เลยนะโอ้ยมองไม่เห็นดอกยับปวนอันนี้คือดอกอะไรเอ่ย Crescent something อ่ะทุกคนดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่นนะคะมันคือดอกอะไรก็ไม่รู้อะค่ะทุกคนอาจจะเป็นดอกแบบดอกในฝรั่งไหมดอกไม้ในของฝรั่งเพราะแบบนี้น่าจะไม่ใช่คนไทยสร้างอยู่แล้วแล้วพี่ริต้าก็เป็นคนไทยที่ไม่ได้รู้จักดอกไม้ฝรั่งอะไรมากนะคะจากแต่หน่อไม้ฝรั่งอร่อยดี เย้พี่ริต้าว่าเราใช้สปริงกันเถอะไหมถ้าเกิดมันจะยุ่งยากลำบากขนาดไหนเฮ้ยแต่เรามาครึ่งทางแล้ว ไม่ลำบากแน่นอนค่ะทุกคนพี่ริต้าเชื่อว่าพวกเราทำได้ค่ะดิฉันเอาอยู่ค่ะแต่ว่าอีหลังคาเนี่ยมันคืออะไรมันไม่ใช่หลังคามันคือสะพานไอด้าคือรักไก่ไปแล้วโอ้ยอย่าป่วนได้ไหมขอร้องขอร้องพี่ริต้าไปไม่ได้แล้วนี่ไปไงเอ่ยเอาสปริงไปเลยง่ายดีมันออกไม่ได้ก็ใช้สปริงสี่ทุกคนแค่นี้ก็จบแล้วอุ้ยตรงนี้มันห่างอ่ะทุกคนห่างก็ไม่เป็นปัญหานะคะเป็นสิไม่เป็นไรสปริงช่วยชีวิต โอเคขึ้นมาได้แล้วมันห่างมันเป็นปัญหานะคะเนี่ยมันคือดอกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะริต้ารู้จักแค่ดอกทานตะวันกับ ดอกกุหลาบและอันนี้ก็จะเป็นหัวใจด้วยเพราะว่าแบบนี้นะคะชื่อว่า Heart Flower นั่นเองก็คือเป็นดอกไม้หัวใจเราจะ move on จากสีนี้ได้หรือยังคะอันนี้มันคือสีขาวหรือสีเทาก็ไม่รู้อะคลิปนี้ต้องยาวมากๆได้เลยอันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำแควอีกแล้วนะคลิปที่3แล้วนะเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้ยังไม่มีอะไรพิเศษเลยเนาะโอ้ ได้โปรด please อย่าป่วนได้ไหมพี่ต้ามองไม่เห็นจริงๆแค่นี้พี่ต้าก็วุ่นวายแล้วนะคะอย่าให้รู้นะว่าใคร <laughs> เธอมาเหรออุ้ยทุกคนตรงนี้เป็นหัวใจด้วยแต่หัวใจเล็กมากหัวใจเล็กแบบจะตกแล้วน้องไม่ไหวแล้วโอ้ยพี่ลิต้าเสี่ยงไหมเนี่ยตรงเนี้ยฮะฮึบไม่ค่ะเพราะว่าตรงนี้เรา professional อยู่แล้วแล้วก็ไถเฮ้ยไอด้าจะกลับมารับพี่ลิต้าทำไมเรื่องแค่นี้ professional มากโอ้ยพี่ลิต้าแสบตาไอด้า ฮ่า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 เด็กป่วนนะคะพี่ลิต้าโดนเด็กป่วนไปเมื่อไหร่เราจะออกจากสีนี้เนี่ยสีนี้มันไม่เพลิดเพลินตาฉันเลยอ่ะหัวใจอีกแล้วหัวใจรอบที่ล้านค่ะไปหัวใจรอบที่ล้านเฮ้ยเฮ้ยพี่ลิต้าแอบเห็นต่อไปสีชมพูนี่ไงโอ้ยแรง FC นะพี่ลิต้ามองอะไรไม่เห็นเลยอันนี้คือดอก Cherry Blossom ค่ะทุกคนนั่นไงดอก Cherry Blossom เฮ้ยเราใกล้ถึงแล้วใช่ไหม ใกล้ถึงตรงไหนเนี่ยสีนี้ก็อีกยังอีกยาวไกลเลยเราจะต้องใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือ Cherry Blossom นะคะเฮ้ยโดนหัวใจไม่เป็นไรหรออ่ะไม่เป็นไรแล้วก็เดินไปแต่ตอนนี้พี่ต้ามองแล้วไม่เห็นเลย FC ชอบป่วนน่ะเดี๋ยวพี่ต้าจะดู FC เลยโอ้ยโอ้ยมองแล้วไม่เห็นเลยไอ้ แง่ พี่ต้าโดนน้องๆแกล้งอ่ะพี่ต้าไม่รู้ต้องไปตรงไหน เนี่ยน้องๆชอบแกล้งพี่ริต้าเดี๋ยววันหลังพี่ริต้าจะปิดจอยแล้วพี่ริต้าจะอ่านคลิปคนเดียวแล้วพี่ริต้าจะไม่อ่านกับ FC แล้วพี่ริต้างอน FC แงเห็นไหมพี่ริต้าตกเลยอะเมื่อกี้อะพี่ริต้ามองไม่เห็นน่ะโอ้ ยมองอะไรไม่เห็นเลยช่วยด้วยหนูโดนเด็กแกล้งโอ้ยอันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงวังยมน่าน โอ้ยโอ้ยจะเล่นกันอีกยาวนานไหมฮึบโอ้ยฮึบทำไมมันไม่กระโดดให้ฮึบอ้าวมันไม่กระโดดให้อะทุกคนอ่ะเราไปไออย่างอะไรกันครับเนี่ย เอ๊ะเรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะเอ๊ะเขาขึ้นมาได้แล้วนะคะแต่ว่ามองอะไรไม่เห็นจริงๆทุกคนคือแบบน้องๆมีพรมกันเยอะอะแล้วน้องๆก็แกล้งพี่ริต้าโอ้ยแค่นี้ก็มองแบบไม่เห็นแล้วเจอน้องๆป่วนเข้าไปอีก แล้วสะพานข้ามแม่น้ำปิงวังยมน่าน ตรงนี้มีอะไรเอ่ยอุ้ยตรงนี้มันเร็วตรงนี้มันเร็วนิดนึงฮึบโอ้ย อะไรแบบนี้แหละพี่ริต้าไม่ชอบเลยโอ้ยมองไม่เห็นไปนำ น้องๆจะใช้สปริงข้ามไปอย่างนั้นไม่ได้นะน้องๆต้องนำพี่ริต้าสิ อ๋อนี่คำไส้โอไอด้าน้องๆโยนไอพรมเช็ดเท้านั่นทิ้งไปเลยไป <laughs> พี่ต้าเริ่มเหมือนเคี้ยวแล้วนะคะปุ๊บอันนี้คือ horn flower คือดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะสีฟ้าอันนี้สีสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วคลิปนี้ก็จะจบลงด้วยดีใช่ไหมเพราะเราจะไม่ตกแล้วใช่ไหม แต่ดีนะคะเพราะว่ามันตกไปแล้วแล้วมันแบบมันไม่ได้ตกลงไปค่ะแบบข้างล่างสุดเลยอะมันแบบเหมือนมี checkpoint ให้แต่ละสีอะค่ะ พี่ต้าเลยตกแล้วก็แบบไม่ได้เป็นอะไรนี่หัวใจสีฟ้าน่าลุกไหมโอ้โหตรงนี้มี choice ให้เลือกด้วยไป ใครก็ได้ไปตายให้หน่อยโอเคโอ้ยตรงนี้มันไปยากอยู่นะพี่ต้ากลัวตกจังเลยอึ๊บนี่พี่ต้าคือ professional ค่ะ ตรงนี้อีกแล้วสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอึ๊บ โอเคเอาตรงนี้โดนไม่เป็นไรหรอเอาเป็นเลื่อนรถนะคะเลื่อนรถอ้าว ทำไมตันแค่นี้อ่ะอ๋อเพราะว่ามันมีบล็อกล่องหน โอ้พี่ริต้าแสบตามากเลยตอนเนี้ยเอาแล้วทำไมไอด้าตกอ่ะลูกไปทางนี้นะคะเอาถ้าไอด้าไม่ได้ตกนี่อ๋อไอด้า warp มาโอ้ยมองอะไรไม่เห็น คือพี่ริต้าเป็นคนแพ้แสงด้วยนะคะถ้าเกิดน้องใช้พรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ริต้าจะแสบตามากๆเลยนะคะไปไงเอ่ยมองไม่เห็นค่ะไปไงเอ่ยตรงนี้ไปยากมากเพราะว่ามันเวลาเหยียบแล้วมันจะหายไปเรื่อยๆค่ะ โอเคโอเคปึ๊บปึ๊บไม่มีใครแกล้งเราแล้วไม่มีใครแกล้งเราแล้วอุ้ยโอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคนนี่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 คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นจุดๆนะคะแต่ว่าที่มันเป็นจุดๆอะเพราะว่าน้อง FC ป่วนไงแบบนี้โอเคแต่เรามาได้แล้ว แล้วเราก็หวังว่าเราจะไม่ตกแล้วเหมือนกัน โอ๊ยอย่าป่วนกันได้ไหม ประเทศไทยน้ำตาจะไหลขอให้ได้ใช้เหอะคำพูดนี้ในคลิปนี้นะคะ นี่อ้าว แล้วไงต่อไปไหนไปไหนต่อเราลองใช้สปริงขึ้นไปมีอะไรเอ่ยตรงนี้อ๋อ ตรงนี้อ๋อเราต้องใช้สปริงมาสปริงต้องมีประโยชน์นะคะเราเอาขึ้นมาอ้าวแล้วไงต่อไปไหนอ้าวจบอย่างนี้เลยเหรอโอเคเรา warp มาตรงนี้ค่ะ warp มาด้วยแรงของตัวเอง <laughs> ทุกคนแบบสวยนะทุกคนดูรอบข้างและอันนี้นะคะคือ หอคอยดอกไม้ที่เรามานะก็สูงมากๆเลยนะคะคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะแล้วมาปิดคลิปกันตรงนี้เถอะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ map ที่ชื่อว่า Heart Flower Tower หรือว่าหอคอยหัวใจดอกไม้นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ใครอยากให้พี่ริต้านะคะเข้ามาเล่น map อะไรใน Roblox อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารใน Story IG พี่ริต้านะคะว่าพี่ริต้าลงคลิปกี่โมงนะคะจะได้ไม่ใช่ลงคลิปกี่โมงอัดคลิปกี่โมงค่ะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันเป็น FC แตกดาวแบบนี้นะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พี่ริต้ามึนไปหมดแล้ว งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย